สวัสดีครับ ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ กับคุณรัชพล เหล่าวานิช และผมในบุญพรวสินครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโก้ ประจำวันจันทร์มันก็ต้องคุยเรื่องหนี้กันหน่อย
ครับ ก็เราอยู่ในแคมเปญที่ใช้คอนเซปต์ว่าอะไรนะ
อ่า ก็ อ่า โค เอ นี่ใช่ไหมของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
อืม
แก้หนี้แก้จนข้ามพ้นโควิด-สิบเก้า
อืมก็เราก็จะคุยกับคุณสาธิตบวรสันติสุดนะฮะนัก
อืม ครับ
นักวางแผนทางการเงินจาก ซี เอฟ พี สมาคมนักวางแผนทางการเงินเนี่ยนะ
ครับ
ก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้ แล้วก็มาต่อเนื่องกันหลายสัปดาห์แล้วนะ
ครับ
ตอนนี้ก็มาถึงเรื่องที่วันนี้จะเอา เอ่อ ต้องเรียกว่าตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่
อืม
นะ ที่ เอ่อ เขาก็บริหารการเงินแบบทุกคนยอมรับเนี่ย เป็นกูรูทางการเงินใช่ไหมฮะ คุณสาธิต อืม
ใช่ครับ
อ่า
อืม
ก็เราจะมาเรียนรู้การบริหารเงินจากนี่นะฮะ ตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ Warren Buffett อ่าเชิญเลยครับ
ครับอืม
คุณสาธิต อ่า
ครับครับสวัสดีครับคุณโก้คุณในบุญครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับอ่าจริงๆถ้าพูดถึงตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่เลยนะครับก็ต้องยกให้จริงๆเลยคือคนคนนี้เลยคือคุณ Warren Buffet
อืม
อืม
นะครับคือ Warren Buffet เลยเนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะรู้จักเขาว่าเขาเป็นนักลงทุนมือหนึ่งของโลกเลย
อืม
อืม
นะครับแต่หลายคนไม่รู้จริงๆนะว่า Warren Buffet เลยเนี่ยเป็นคนที่ระมัดระวังเรื่องการใช้เงินเยอะมากๆเลย
ครับ
อืม
นะครับมันมีประโยคทองอยู่ประโยคหนึ่งวอร์เรนก็พูดเลยนะครับบอกว่าตราบใดที่เรายังใช้เงินในสิ่งที่ไม่จำเป็นอยู่
อืม
อืม
นะครับจะต้องมีวันหนึ่งในอนาคตที่เราต้องขายของขายสิ่งที่จำเป็น
อืม
เพื่อเอาเงินนั้นมาใช้จ่าย
อืม
อืม
อ่านี่คือคนที่รวยที่สุดของโลกพูดคนที่รวยอันดับต้นๆของโลกเลยพูด
อืมฮึ อืม
อืม
ที่เวลาเขาพูดไปปุ๊บเนี่ยบางคนเราก็บอกว่าอยู่พูดได้แล้ววะนะครับ
อื
<chuckles>
แต่จริงๆทำเปล่า
ม รวยแล้วนี่หว่า อืม
อ่ารวยแล้วนี่หว่าอะไรเนี่ย
<laughs>
อืม
ใช่ไหมครับแต่จริงๆเขาทำนะคือ
อืม
อืม
Warren Buffet นะครับปรัชญาในการดำเนินชีวิตเขาอ่ะเหมือนกับในหลวงรอเก้าของเราเลย
อ๋อ เหรอครับ
อืมอืม
คือเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
อืม
อ่าเศรษฐกิจพอเพียงคือบางทีเราจะเห็นนะครับเอาง่ายๆในหมู่บ้านผมเองเนี่ยนะครับโอ้มีบ้านหลังใหญ่เต็มไปหมดเลย
อือฮึ
อืม
ที่มันมีบ้านหลังใหญ่เต็มไปหมดนะโอ้เราก็ชื่นชมกันนะก็โอ้ทำธุรกิจอะไรถึงรวยขนาดนี้
อืม
อือฮึ
แต่เวลาตอนโควิดเลยนะคุณโก้คุณในบุญ
ฮะ ฮะ
ครับ
โอ้โหมีป้ายแปะหน้าแปะหน้าบ้านเต็มเลย
เช่าขาย
อืม
อ่าขายบ้างแบงค์บ้างอะไรอย่างเนี้ยอะไรอย่างเนี้ย
ไอ้เช่าขายไม่เท่าไรเดี๋ยว หมายหมายมาปะอะสิ <chuckles>
หมายต้อง โอ้โฮ หนักเข้าไปอีก <chuckles>
อืม อืม
อืม มันจะเจออย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าบางคนเนี่ย
อืม
คือพูดง่ายๆว่า ยังไม่ทันรวยอยู่ใช้ว่ายังไม่ทันรวย
อันนี้ทองลอก
อืม
สำนวนเขาเรียกทองลอก
อ่า เออคือยังไม่ทันรวยเลยแต่ทำตัวรวยไปก่อนละ
อืมใช้
อืม
อ่า
ชีวิต เขาเรียกอะไร above รายได้ตัวเองอะ อืม
อืม
ใช่เอาบได้ได้ตัวเองแต่อย่าง Warren Buffett ไม่ใช่นะ
อืม
คือแกพยายามสอนหลายคนนะครับว่าเอ้ยอะไรไม่จำเป็นอย่าซื้อนะ
อืม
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 นะครับไม่งั้นชีวิตคุณต่อไปในอนาคต
อืม
แล้วแกก็ทำอย่างนั้นจริงเลยใช่ไหม
อืม
คือแกนะครับแกรวยขนาดนี้บ้านที่แกอยู่เนี่ยยังเป็นบ้านหลังเล็กๆเลยนะครับเหมือนเดิมเลย
อืม
อืม
บ้านที่ซื้อมาตั้งแต่เมื่อห้าสิบปีก่อนเนี่ย
อืม อ๋อ
ที่ Omaha นู่นอืม
อืมเฮ้ย ตอนนี้แกอายุสักเท่าไรแล้วเนี่ย
โอ้บาโอ้ โหตอนนี้ผมว่าแกน่าจะล่อไปประมาณแปดเก้าสิบแล้วนะ
อืม
เก้าสิบ ได้แล้วเนาะอืม
อืม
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 นะครับแล้วแปดเก้าสิบตรงนี้แกก็ยังขับรถคันเก่าๆเล็กๆของแกอยู่เหมือนเดิมเลย
ยังทำงานอยู่
อืม
อ่าแกก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหแบบรวยขนาดนี้ต้องมีบ้านเป็นปราสาทอะไรเลยไม่ใช่
อืม
อืม
นะครับ แล้วแกก็ไม่ แกก็ไม่ได้เดินทางคือแกเป็นเจ้าของบริษัทเครื่องบินส่วนตัวที่ใหญ่ที่สุดของโลกด้วยนะ
อืม
อืม
นะครับแต่แกก็ไม่เคยเดินทางด้วยเครื่องบินส่วนตัวเลย
อืม
อ๋อ
แกก็ขึ้นเครื่องบินแบบสาธารณะของแกไปปกติอย่างเนี้ย
อืม
ครับ
นะครับคือเพื่อแกใช้ใช้ชีวิตแบบในหลวงเลยจริงๆนะ
อืม
สมถะมากๆเลยแล้วมือถือแกแกแกไม่ใช้มือถือด้วยเคยได้
อืม
อืม
ข่าวมาว่าแกไม่ใช้มือถือด้วยนะ
โอ้โฮ
อื
<chuckles>
ม
อ่าเผลอๆอาจจะใช้แบบแค่โทรเข้าโทรออกโทรเข้าโทรออกแต่แบบไม่ได้ไปเล่นหนงเล่นเน็ตของแกเลย
Facebook ไลน์ Twitter นี่ไม่รู้จัก
อืมไม่รู้จัก <chuckles>
อืมแต่แกแต่ถามว่าแกรู้เรื่องข้อมูลอะไรเยอะไหมเยอะมาก
อืม
อืม
ๆนะครับคือไม่ใช่ว่าแกไม่ดูพวกนี้แต่แกไม่คือไม่ใช่ว่าแกไม่ได้ใช้มือถือแกเลยปิดกั้นการเรียนรู้ไม่ใช่นะ
อืม
แกก็ยังเรียนรู้ศึกษาหาข้อมูลอยู่
อืม
อืม
ครับ
นะครับเพราะเพราะหลักของแกของหลักของการลงทุนแกเลยเนี่ย คือแกจะมองความเสี่ยงเป็นหลักเลย
อืม
อืม
แต่นี้จะรู้ความเสี่ยงได้ไงก็ต้องต่อเมื่อเราต้องรู้จักมันพอ
อืม
อืม
นะครับมันเคยมีคำถามอยู่คำถามหนึ่ง นักลงทุนกลัวอะไร
อืม
คนที่เป็นนักลงทุนเลยในเมื่อเราลงทุนไปเพื่ออนาคต
อืม อืม
อืม
นะครับนักลงทุนกลัวข่าวร้ายหรือกลัวข่าวดีกันแน่
อืม
อืม
อ่าจริงๆเลยนะครับนักลงทุนไม่กลัวทั้งข่าวร้ายและไม่กลัวทั้งข่าวดี
อืม
อืม
แต่ที่กลัวมากๆเลย คือไม่รู้ว่ามันร้ายหรือดี
อื
อืมโอ้โฮ
มอือ
อ่า
ๆ ๆ
นี่คม คม อืม
อ่าคิดว่ามันไม่รู้มันร้ายหรือดีแปลว่าอะไรแปลว่ามันคาดการณ์ไม่ถูก
อืม
อืม
ใช่ไหมครับว่ามันคาดการณ์ไม่ถูกว่าเอ้ยตอนนี้จะทำไงดีจะอยู่ในหลุมหลบภัยดีหรือโดดออกออกไปลุยเขาดี
อืม
มันคาดการณ์ไม่ถูกเพราะว่ามันเบอร์เบอร์หมดมันเหมือนกับว่าในโลกนี้มันเป็นหงดำหมดเนี่ย
อืม
อืม
มันก็เลยเบอร์เบอร์ไอ้ตรงนี้โคตรน่ากลัวเลย
อืมอืม
อืม
นะครับที่มันน่ากลัวขนาดนี้ปุ๊บเลยเนี่ย เราก็เคยคุยไปแล้วสิ่งที่ Warren Buffett ให้น้ำหนักมากๆเลยนะคือการบริหารความเสี่ยง
อือฮึ
อืม
นะครับและแกให้น้ำหนักมากๆเลยคือตัวแรดเทา
อืม
อืม
ตรงจุดนี้เลยเนี่ย Warren Buffet แกพูดอยู่ข้อหนึ่งเขาเรียกว่ากฎทอง
อืม
อืม
กฎทองของการของแกเลย หนึ่งต้องไม่ขาดทุน
อืม
อืม
สองให้หมดไปมองกฎข้อที่หนึ่ง
อืม
<chuckles>
ต้องไม่ขาดทุน
ต้องไม่ขาดทุนอีกเช่นกัน <chuckles>
คือยังไงก็ต้องก็ตามห้ามขาดทุน
ครับ
อืม
ทีนี้เวลาห้ามขาดทุนปุ๊บเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าแกมองเรื่องความเสี่ยงจริงๆและ
อืม
อืม
ความเสี่ยงที่แกมองนะใช่ไหมแกไม่ได้มองความเสี่ยงเฉพาะเงินที่ลงทุนนะ
อืม
แกมองถึงความเสี่ยงของชีวิตเลยอะ
อืมอืม
อืม
อืม
ว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะเจออะไรบ้างแล้วคุณบริหารความเสี่ยงตรงพวกนี้แล้วยังไงบ้าง
อืม
ครับ
อ่าทีนี้ว่าจะบริหารความเสี่ยงตรงพวกนี้แล้วยังไงบ้างนะครับเราก็มาดูกันเลยว่า Warren Buffet เขาบริหารชีวิตของเขาหรือบริหารเงินลงทุนของเขายังไงบ้าง
อืม
ครับ
อันที่หนึ่งเลย Warren Buffet เนี่ยแกสนใจแรดเทาเท่านั้น
อืม
แกก็จะลงทุนนะครับเอาหลักง่ายๆของการการลงทุนแกเลยนะแกจะลงทุนเฉพาะสิ่งที่แบบชัวร์
อืม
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 รู้ข้อมูลชัด
อืม
อืม
ๆอ่าคาดเดามันได้ง่ายๆ
อืม
อืม
คือพูดง่ายๆเน้นที่เน้นที่ความชัดเจน
อืม
อืม
นะครับอย่างเช่นการลงทุนเยอะที่สุดคือลงทุนอะไรมิโกดิเลต
อืม
อืม
คือคือไงคนก็ต้องโกนหนวด
อ่า ยังไงพูด
เป็น อ่า ฝรั่งนะฝรั่งมันต้องโกนหนวดอะ
ยังไงคุณก็ต้องโกน
เออ เพราะฝรั่งหนวดเคราเขาเยอะอืม
ใช่ใช่มันก็ต้องโกนอยู่แล้ว อ่ามันต้องโกนอยู่แล้ว
อืม
หรืออันที่อันอย่างหนึ่งที่แกลงทุนคือโค้ก
อืม
อืม
อ่าลงทุนเยอะคือโค้กเพราะอะไรเพราะแกก็เห็นฝรั่งมันก็กินโค้กกันตลอดเลย
อืม
อืม
อ่าแต่ตอนนี้ไม่แน่เหมือนกันเนอะ
อืม
คือตอนนี้ยอดขายโค้กรู้สึกเริ่มตกแล้ว
ฮะ
ครับ
นะครับเพราะคนเริ่มกลัวน้ำตาลกันเยอะ
อืม
อืม
อ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าธุรกิจอันแบบอันอื่นที่ Warren Buffet แกไม่รู้แบบไม่รู้จักเลยนี่แกไม่ลงทุน
อืม
อืม
นะครับ
ซึ่งซึ่งบางคนก็วิจารณ์ว่าแกเสียโอกาสนะอ่า
ถามว่าแก
อา
อย่างช่วง
ใช่
อย่าง
ช่วง
ใช่มันก็เสียโอกาส
พวกแอปเปิล
ช่วงดิจิตอลบูมอะไรเงี้ยก็อ่าหุ้นเทคโนเทคโนไม่ค่อยสนใจ
พวก Tesla อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแกก็ไม่ซื้อใช่ไหมอืม
อืม
อืม
อ่าแต่แต่ถ้าเราไปมองในมุมแกนะคือนี่ไงหลายคนบอกว่าแกเสียโอกาสเพราะอะไรวะเพราะเรามองไปมองกลับไปอดีต
อืม
อืม
อ่าเรามองกลับไปอดีตว่าไอ้หุ้นพวกอเมซอนอาลีบาบามันมันโตนะกำไรเยอะนะ
อืม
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 นะครับอย่าง Yahoo อย่างเนี้ย Yahoo จริงๆตัวบริษัทมันเจ๊งนะ
อืม
อืม
แต่ Yahoo เนี่ยมันมีรายได้เยอะที่สุดเพราะมันไปซื้อหุ้นอาลีบาบา
อืม
อืม
อ่าแต่นี่มันนั่นคือมองกลับไปอดีตเนี่ย
อืม
อืม
อ่าแต่ถ้าสมมติผมลองลองสมมติเหตุการณ์นะสมมติเหตุการณ์ว่าเกิด Amazon จริงๆก็เจ๊ง
อืม
Facebook ก็เจ๊ง
อืม
อืม
Google ก็เจ๊ง
อืม
เราก็จะบอกว่าโอ้โห Warren Buffett โคตรเก่งเลยเว้ย
อืม
อืม อืม
อ่าแล้วเนี่ยครับมันคือเรามักจะมองกลับไปอดีต
อืม
ทีนี้มองกลับไปอดีตปุ๊บเนี่ยตอนถ้าเรามองกลับไปอดีตจริงๆอ่ะ Warren Buffett อาจจะอาจจะตัดสินใจครั้งนั้นพลาดนะ
อืม
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าผมก็ผมก็เดาเดาเอานะถ้าผมเป็นเขาแล้วไปยืนอยู่ในจุดนั้นนั้นมาอีกเที่ยวหนึ่งนะ
อืม
แล้วมองไม่เห็นอนาคตอยู่เหมือนเดิมนะ
อืม
อืม
ผมก็คงตัดสินใจเหมือนเดิมอยู่ดีอะ
อืมอืม
<chuckles>
อืม
เพราะมันไม่รู้ไงคือคือเวลาเราลงทุนณจุดนั้นเนี่ยเราไม่รู้อนาคตมันเป็นยังไงบ้างไง
อืม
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 อ่าใช่ไหมครับนี่ถึงบอกไงว่านักลงทุนกลัวจริงนะคือกลัวว่า คือกลัวที่มันไม่รู้ว่ามันจะร้ายหรือดี
อืม
อืม
จะซื้อหุ้น ดอทคอม ก็ไม่รู้มันจะร้ายหรือดีเพราะเดาอนาคตมันไม่ออกเลย
อืม
อืม
อ่ามันไม่เหมือนอย่างหุ้นโรงพยาบาล หุ้นสนามบินหุ้นแบงก์ไอเนี่ยมันเห็นอนาคตอยู่แล้ว
อืม อืม
อืม
อ่าใช่ไหมครับ ทีนี้มาตรงนี้ต่อเลยเนี่ยเราก็ Warren Buffet เขาก็ลงทุนของเขายังไงบ้าง คือหลักของการลงทุนของ Warren Buffet เลยนะครับมีหลายๆคำพูดมากเลยที่เกี่ยวข้องหมดเลย
ครับ
นะครับอย่างเช่นเขาชอบจะบอกเลยนะครับว่า ความขยันคือสิ่งที่สำคัญ คือพูดง่ายๆว่าทุกความขยันเนี่ยจะนำรายได้มาให้
อืม อืม
อืม
อย่าเอาแต่พูด
อืม
เพราะเอาแต่พูดอ่ะจะนำแต่ความจนมาให้
อืม
อื
โอ้โฮ
ม
คมอีกแล้ว อืม
อ่าอันนี้คือบางทีเราจะได้ยินคำพูดนะอะไรวะ แค่เดียวอะไรสิบเนี่ยแค่อะไรอะไร ทำดีกว่าพูดอ่ะ
อืม
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ Warren Buffet ก็จะบอกเลยนะครับคุณอย่าแต่พูดทำทำทำบ้าง
อืม
นะครับ
อะไรนะ Action speak louder than word อ่า
อันที่สองเลยก็
อืม
อ่า นะครับอันที่สองเลยก็คือ อย่าขี้เกียจ
อืม
อ้อ
อ่า คือ Warren Buffet แกก็ยกตัวอย่างหุ้น lobster
อืม
อืม
แกบอกว่าหุ้น lobster ที่มันขี้เกียจขี้เกียจเนี่ยที่มันหลับเนี่ย
อืม
สุดท้ายมันจะโดนน้ำทะเลพัดหายไป
อื
อืม
ม
อ่าแต่ถ้าหุ้น lobster ที่ขยันหรือปลานี่ปลาที่ขยันเนี่ย
อืม
ครับ
ปลาอะไรเนี่ยจะว่ายทวนน้ำ
อา
อืม
อ่า นะครับถัดมาเลยก็คืออย่า วางไข่ในตะกร้าใบเดียว
อืม
อืม
ต้องกระจายอืม
นะครับ ให้กระจาย
อืม
ที่อยากให้กระจายเนี่ยบางทีเราจะนึกถึงการลงทุน
อืม
ว่าการลงทุนเลยเนี่ยคุณต่อให้มีหุ้นที่คุณรักยังไงก็ตามสมมติเราอย่างเราใส่กระรักหุ้นโค้ก
อืม
ก็ก็อย่าซื้อโค้กตัวเดียว
อืม <chuckles> ซื้อเป๊ปซี่ด้วย <chuckles>
เหตุผลเพราะอะไร อ่าเดี๋ยววันดีคืนดีเกิดคน บอกกันเลย ไม่กินน้ำตาลอีกต่อไปหรือเกิดมีข่าวออกมามีรายงานวิจัยมาว่าสารเคมีที่อยู่ในโค้กเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
อืม ครับ
สมมุตินะไปเลย หรือ
อืม
อืม
อย่างสมัยก่อนตัวอย่างของพวกนี้ที่ชัดเจนเลยอย่างโกดักใช่ไหม
อืม Kodak อืม
โกดักปุ๊บเทคโนโลยีเปลี่ยนปุ๊บโกดักไปเลย
อืม
อืม
อ่านั่นก็คือตัวหนึ่งแต่นี่แกไม่ใช่พูดแค่เรื่องนั้นอย่างเดียวนะพูดถึงตัวเราด้วย
อืม
อืม
อย่าพึ่งพารายได้แหล่งเดียว
อื
อืม
ม
อ่านี่ทุกตัวอย่างเลยครับอย่างตัวผมเองเนี่ยชัดเจนเลย
อืม
ผมทำงานกินเงินเดือนด้วย
ครับ
อืม
นะครับผมเองเป็นวิทยากรสอนบรรยายให้กับทางตลาดหลักทรัพย์กับสมาคมต่างๆด้วย
ครับ
อืม
วันดีคืนดีรายได้จากเงินเดือนผมหาย
อืม
แต่ผมยังมีก๊อกสองไง
อา
อืม
อ่า
เรื่องจริงมีก๊อกสามอีกก็ลงทุนด้วยอ่า
มีก๊อกสองอยู่
อืม
อ่าก๊อกสามลงทุนอีกอย่างหนึ่งด้วย
อืม
อืม
อ่าเพราะถ้าสมมติอย่างช่วงโควิดนะครับชัดเจนเลย โควิด รายได้จากเงินเดือนผมหายไปนานแล้ว
อืม
อืม
รายได้จากการบรรยายผมการสอนหายเป็นศูนย์เลยนะ
อืม
อืม
เพราะว่ารัฐบาลล็อกดาวน์หมดห้ามจัดประชุมอะไรทั้งสิ้น
อา ห้ามจัดอิเวนต์ทั้งหลายอืม
อืมอืม
ห้ามจัดอีเวนต์หมดรายได้เป็นศูนย์เลย
ครับ อืม
อืม
แต่ผมยังมีรายได้จากการลงทุนหมุนเข้ามาเรื่อยๆอยู่
อืม
อืม
อ่าแล้วรายได้อีกตัวหนึ่งนะที่เป็นรายได้ที่ไม่ต้องเสี่ยงเลยนะ
อืม
คือรายได้จากสวัสดิการรัฐบาล
อื
อ๋ออืม
ม
อ่ามันเพราะฉะนั้นเราต้องใช้มันให้หมดทุกอย่างที่มันมีช่องทางใช้ให้หมด
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรทองก็ใช้
อา
บัตรคนเออะไรเงินเงินคนบัตรคนจนเอเขาเรียกเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
อืม
อืม
ก็ใช้
อืม
อืม
ห้าพันบาทสามเดือนก็ใช้
ก็ใช้อืม
อืม
อ่าอย่างนี้คนละครึ่งก็ใช้
อืม
อืม
คือใช้ทุกเม็ดที่มันมีอยู่
อืม
อืม
นะครับเพราะเรามันไม่คือพูดง่ายๆว่าณวันนี้ต้องกระจายแหล่งรายได้คือพูดง่ายๆหารายได้มันมากที่สุด
อืม
ครับ
อ่า
อืม
นะครับ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่ก็เริ่มมี
ถัดมาในเรื่อง
concept นี้นะคุณสาธิตก็คือเขาก็ไม่หวังรายได้จากเงินเดือนทางเดียวแล้วหลายคนก็จะมีอาชีพเสริมอาจจะขายของออนไลน์อาจจะรับ
ใช่
อา
จ็อบรับสอนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็รู้เหมือนกันว่า
อืม อืม
ลำพังรายได้จากทางเดียวมันไม่รอดอ่ะมันคือมันอาจจะ
อืม อืม
ใช่
รอดรอดเดือนต่อเดือนแต่มันไม่มีเงินเก็บมันไม่มีเงินสำหรับ
อืม ไม่มีเงินสำหรับการลงทุนได้อืม
ที่จะ ตอบวอนบางอย่างอะไรแบบนั้นไงอืม
อืม
อืม
อืมอืม
แล้วแล้วแล้วตรงนี้ผมชอบนะชอบคนรุ่นใหม่ผมเจอคนรุ่นใหม่มาหลายคนนะครับ
อืม
เชื่อไหมมัน มันจะเป็นกลุ่มๆแหละ
อืม
คือกลุ่มแย่มันก็แย่ไปเลยนะ
อืมอืม
นะครับ
<chuckles>
อืม
แต่กลุ่มรักดีมันก็จะรักดีไปเลย
ครับ
อืม
คือเขาจะรู้สึกเหมือนกับท้าทายอ่ะ
อืม
อืม
เขาจะรู้สึกเหมือนกับเขามีความสามารถ
อืม
อืม
ที่เขาสามารถสร้างอาณาจักรเล็กๆของเขาขึ้นมาได้อ่ะ
อืม
อืม
อ่าอย่างเช่นเขาจะทำแบบเขาพยายามคิดนะครับจะขายของยังไงทำสตาร์ทอัพยังไงทำโน่นทำนี่ยังไงอะไรต่าง
อืมอืม
ครับ
ๆเขาจะเขาพยายามจะมี create ไอเดียอะไรอย่างนี้ของเขาขึ้นมา
อืม
อืม
แล้วแล้วผมเห็นนะครับเคยคุยคนพวกนี้หลายๆคนนะ เวลาเขาพูดถึงธุรกิจของเขานะเขารู้สึกมันมีความสุขมีความภูมิใจมากกว่าเงินเดือนที่เขา
อืม ตาตาลุกวาวตาลุก
อ๋อตา
ได้จาก
วาวเป็นประกาย
อืม
เออ
อืมอืม
ตามันยิ้มได้อืม
คือบางที เออมันมันเหมือนกับคนรักดีเราบางทีเราเห็นอย่างนี้แล้วก็เออดีใจกับคนรุ่นใหม่นะว่าเออ
อืม
อืม
มันกล้ามันมันมีมันหนึ่งมันกล้ากว่ากว่ากว่ารุ่นรุ่นผม
อืม อืม
อันที่สองเลยคือมันมีโอกาสมากกว่ารุ่นรุ่นผมไง
คือบางทีก็ไม่ได้
ครับ
เพราะรุ่นผมเนี่ย
กล้าหรอกแต่มันมันเป็นเรื่องท้าทายมันสนุกนะ
อืม
มันสนุกอ่ะแล้ว
อืมอืม
อืม
มันมีเพื่อนของเขามีสังคมเขาอยู่
อา
อืมอืม
ทำอย่างนี้อยู่เยอะอ่ะ
มีที่คนคล้าย
อืม
ๆ กันอืม
อ่า ใช่แต่อย่างอย่างรุ่นเราดิ
อืมๆ
ทำงานทั้งวันโอ้โหกว่าจะเสร็จก็สองทุ่มสามทุ่ม
ครับ
อืม
ใช่ไหมแล้วเราจะมาทำธุรกิจ
อืม
สมัยก่อนมันไม่มีธุรกิจออนไลน์มันต้องมันต้องตั้งหน้าร้านต้องขายของจริงจังอะไรอย่างเนี้ย
อืมใคร
อืมอืมอืม
เวลาคิดอะไรได้นี่เพื่อนแทนที่จะเชียร์ เพื่อนกลับด่าอีก <chuckles> หรือไม่ก็มา
อ่าใช่
มาทุบเอาของฟรีจากของลดจากเราอีก
อืมหรือแบบปรามาสเอ้ยจะรอดเหรอวะอะไรเงี้ยฮะอืมอืมอืม
เออ ผู้ที่เสียกำลังใจมีเยอะมีเยอะ
อืม อืมอืมอืม
<laughs> บ่อนทำลายเราเยอะ <chuckles>
อืม
ใช่ใช่ นะครับทีนี้มาอีกอันนึงในเรื่องของการใช้จ่ายนะ นี่ไงแล้วเสร็จคือประโยคที่ผมเล่าให้ฟังนะครับบอกว่า ถ้าตราบใดเรายังซื้อของที่ไม่จำเป็นนะ
อืม
อืม
เราจะต้องขายของที่จำเป็นเพื่อเอาเงินมาใช้จ่ายในไม่ช้า
อืม
อืม
อ่า ทีนี้มาต่อนะครับในคือ Warren Buffet แกให้น้ำหนักมากเลยนะในเรื่องของการบริหารรายรับรายจ่าย
อืม
อืม
เพราะแกรู้เลยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่รายได้คุณไม่พอรายจ่ายคุณจะ คุณจะเป็นหนี้อย่างแรงเลย
อืม
อืม
แกก็จะบอกเลยนะครับ ว่าเรื่องของการออมเงิน นะครับ อย่า มีเงินเหลือแล้วค่อยออม
อื
อืม
ม
ให้ออมก่อน
แล้วค่อยใช้อืม
เหลือค่อยไปใช้
แล้วค่อยใช้
ออมก่อนรวยกว่า
อ่า
อา
อืม
ใช่ออมก่อนรวยกว่า
อืม
แต่พูดถึงออมก่อนรวยกว่านี้ต้องต้องต้องเรียนต่อเหมือนกันนะ
อืม
มีหลายคนชอบสอน ให้ออม สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้
อืม
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน
อืม
อือๆ
อันนี้ผิดเลยนะ
อืม
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราออมแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เกิดรายได้เราเยอะเราก็จะใช้เยอะ
อืม
อืม
อ่าเพราะเราออมแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
ถูกป่ะเพราะฉะนั้นหลักเลยก็คือว่า ออมให้มากที่สุดเท่าที่คุณออมได้
อืม
อืม
ตอนที่รายได้น้อยๆออม สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไม่ว่ากัน
อือ อืม
แต่ถ้าสมมุติรายได้เพิ่มขึ้นไปสิบเท่า
อืม
คุณก็ไม่จำเป็นต้องใช้จ่ายเพิ่มสิบเท่า
อืม
อืม
อ่าให้ออม มากขึ้นสิบเท่าแต่ใช้จ่ายเท่าเดิม
อืม
อืมอืม
อ่าใช่ไหมครับอย่างผมเองเนี่ยตอนผมตอนช่วงก่อนที่ผมจะเกษียณได้เลยเนี่ย ปีปีสุดท้ายอ่ะ ผมออมอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เลย
โอ้โฮ
อืมอืม
อืม
ๆ
ไม่เพราะเรารู้ไง
อืม
คุณในบุญคุณโก้ผมรู้ไง
แล้วก็เราใช้จ่ายเท่าเนี้ย
คือ
อา
อืม
ใช่แล้ว
คือเราทำให้ค่าใช้จ่ายมันนิ่งอืม
อนาคตมันใกล้แล้วไง
อืม
อืม
อ่าแล้วอนาคตมันเห็นแล้วไงมันกำลังจะเข้ามา คือพูดง่ายว่าแบบ ไอ้อุปสรรคมันอยู่ข้างหน้ามันจ่ออยู่หน้าเราแล้วอ่ะ
อื
อืม
อีกไม่กี่ปีเราต้องวิ่งชนมาแล้วคันนี้อ่ะ
ม ๆ อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมพร้อมเลยอ่ะว่าเหมือนกับเราขับรถไงกำลังจะไปเจอถนนขรุขระดู
อืม
Google Map ปุ๊บเฮ้ยอีก อีกห้าอีกหนึ่งร้อยเมตรเจอถนนขรุขระแน่นอน
อืมอืม
อืม
อ่าเราต้องรีบชะลอรถทุกอย่างหยุดหมดแล้ว
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นการใช้จ่ายผมต้องเหยียบเหยียบเบรกชะลอเลย
อืม
อืม
เพื่ออะไรเพื่อว่าตอนนั้นจะได้ประคองรถไปทีละนิดทีละนิดใช้จ่ายช้าๆไปเรื่อย
อืม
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 จนกว่าจะทนไอ้พ้นไอ้ถนนขรุขระตัวนี้ไปได้
เรียกว่าพอถึงตรงนั้นเราก็จะชินแล้วกับการใช้จ่าย
อืมอา
อ่า
ที่แบบอ่า
นี่ ๆ ๆ เรื่องนี้สำคัญ คือทำให้มันเกิดความ
ใช่ใช่
มันมันไม่ใช่ลดฮวบฮาบมันไม่ได้อือ
เคยชินขึ้นมา อา อา มันช็อก เดี๋ยวมันช็อก
ใช่
อืม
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 ใช่ครับใช่
อืม
นะครับ แล้วก็อย่าไปยืมชาวบ้านไม่งั้นคนที่เป็นลูกหนี้นะครับสุดท้ายจะเป็นทาสเจ้าหนี้เจ้าหนี้สั่งอะไรก็ต้องทำ
ๆอา
อื
อืมแต่บางที
ม
อ่า
เจ้าหนี้เป็นทาสลูกหนี้นะ
แล้ว
<chuckles> คือพอให้ยืม
<laughs> ไม่ยอม
<laughs>
แล้ว
คืน
ทวงไม่ได้ใช่ไหม
คราวนี้เป็นทาสแล้วเออเออ
ทวงไม่ได้ <chuckles>
อืม
จริงจริงจริงนะครับ
ครับ
ตอนมันมายืมเรานี่เราเราเหมือนเทวดาเลย
อืม
อืม
นะครับแต่เราทวงมันนะกลายเป็นมันเป็นเทวดาเลย
เออ
อืม
แต่ขอเถอะขอคืนเถอะ
เออโคตรงงเลย
<chuckles>
<laughs> กลายเป็นแบบเราแบบโอ้โหต้องขอความเมตตาจากเขาจริงๆมันเงินเราเอง
ใช่
ครับ
นะครับ
ๆ ครับ
อือฮึ
อืม
แล้วเราจะบริหารรายรับรายจ่ายได้นะ สำคัญเลยนะคุณโก้คุณบุญ
ครับ ครับ
ทำบัญชีรับจ่าย
เออ
อืม อืม
เรื่องนี้นะครับหลาย
อันนี้นี่
มันง่ายมากเลยนะแต่คนไม่ทำกันนะ
อืม อืม
อืม
ยิ่งยุคนี้นะครับมันมีแอปอย่างผมเนี่ยมีแอปไง
ฮะ
ทุกครั้งเวลาผมจ่ายเงินหรือมีเงินเข้ามาในกระเป๋าปุ๊บ กดเข้าไปในแอปคีย์ก่อนเลย
อืม
อืม
คีย์ทันทีเลยตอนนั้นเลย
อืม
อืม
เพราะไม่งั้นมันลืม
อืม
แล้วยิ่งผ่านแบบสมมติเราพอกไปเรื่อยแล้วเราไม่กดไม่ไม่ไม่เติมข้อมูลมันไปนะ
อืม
อืม
ครับ
สุดท้ายเราก็ขี้เกียจไม่ไม่ทำละ
อืม
อืม
แล้วเวลาเติมพวกนี้มันดียังไงเปล่าครับบอกให้รู้เลยนะ บางครั้งเลยเนี่ยบัตรเครดิต
ครับ
เราก็นึกว่าบัตรเครดิตใบนี้เราจ่ายตังไปยังว่า
อืม
อืม
นึกนึกสงสัยไง
อืม
ที่ว่าจ่ายตังไปยังว่าคิดอย่างนี้ปุ๊บเกิดเราคิดว่าเอ๊ะสงสัยอยากจ่ายไปแล้วมึง
อืม
แต่จริงๆยังไม่จ่าย ซวยเลย
อืมอืม
อา
จะโดนดอกเบี้ย
ดอกตามเลยอืม
อย่างแรงเลย
อืม
อ่าแต่ถ้าเรานึกว่าจ่ายเยอะอย่างสงสัยยังมึงจ่ายไปก่อน
อืม
อืม
จ่ายซ้ำ
อืม
อืม
ไอ้เงินที่เราจ่ายซ้ำนี่ไอ้บริษัทบัตรเครดิตไม่ได้ให้ดอกเบี้ยเรานะ
ใช่อืม
อืมอืม
มันแค่เอาไปตัดยอดของ ค่าใช้จ่ายในงวดถัดไปเท่านั้นเอง
ใช่
อืม อืม
อืม
เพราะฉะนั้นมันมีแต่เสียกับเสีย
อืม
ครับ
เออเพราะฉะนั้นทำบัญชีไว้เลยนะครับจะได้รู้ว่าไอ้เงินที่เราโผล่มาหรือยอดรายจ่ายอะไรบางอย่างเนี่ย
อืม
ตกลงมันจ่ายจากอะไรยังไงมีรายการจ่ายไปหรือยังอะไรอย่างเนี้ย
ครับ
ครับ อืม
อืมอืม
นะครับ
อืม
อ่ะ
แล้วต้องตรวจสอบด้วยนะครับทุกรายจ่ายต้องตรวจสอบหมด
อืม
อืม
ครับ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะคุณสาธิตแล้วเดี๋ยว เอ่อ กลับมามาคุยเรื่องเนี่ยนะฮะ เราเรียนรู้เรื่องการเงินจาก Warren Buffet กันนะ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวไปฟังสารคดีเป็นวิทยุ เอ่อ ละครวิทยุขนาดสั้น
ครับ
พ่อหมอกับสิบคาถาปลอดหนี้นะฮะ อืม
อา วันนี้เสนอตอนใหม่
อืม
สารภาพบาป
ครับผม อ่ะ ไปฟัง ละครวิทยุขนาดสั้นกันก่อนครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาครับ
พักสักครู่ครับ
พ่อหมอกับสิบคาถาปลดหนี้
ร่วมสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ตอนที่ 1 สารภาพบาป
เฮ้ย กุ้มอกกุ้มใจอะไรมา มาหาข้าเสียดึกเนี่ยไม่มีตังค์ใช้ละสิเองอะ
โธ่พ่อหมอรู้ได้ไงเนี่ย ผมมันจะแย่อยู่แล้ว ตอนนี้หนี้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเลย โดนทั้งเจ้าหนี้ทั้งแบงค์ทั้งบัตรทั้งลีสซิ่งรถทวงทั้งวันวันละสามเวลาเช้าสายบ่ายเย็นก่อนและหลังอาหาร นี่ยังไม่นับหนี้เจ๊แดงเฮียตู่ป๋าออสโอ้ยไม่ไหวจะเคลียร์พ่อหมอช่วยหน่อยดิ ขอเลขเด็ดสักงวดดิฉันจะได้เป็นไทกับเขาสักที นี่เดินสายมาทั่วประเทศคำชะโนดไอ้ไข่ไปไหว้มาหมดแล้ว ถูกกินเรียบทุกงวดเลย
อ้าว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 พอเริ่มเปิดปากเองก็พูดไม่หยุดเลยนะเนี่ยถ้าจะมาเอาเลขเด็ดอะข้าไม่มีให้เองหรอกแต่ข้าให้เองได้แค่คาถาปลดหนี้
เฮ้ยพ่อหมอจะให้คาถาเด็ดอะไร บอกมาเลย เดี๋ยวฉันจะจดแล้วกลับไปทำตามที่พ่อหมอบอกไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลย ว่ามาว่ามาว่ามา
ง่ายๆเลยนะนับจากวันนี้ไปเนี่ย เอ็งต้องเข้ามาหาข้าทุกวันติดติดกันสิบวันเลยนะ
เออ ฮะ
มาเอาคาถาไปปฏิบัติวันละข้อข้ารับประกันสิบวันเห็นผล
ฮะคาถาพ่อหมอชะงัดขนาดนั้นเลยเหรอโม้เปล่า
เดี๋ยวกูถีบคาถาข้อแรกนะวันเนี้ยพอเองกลับไปนะเองเรียกประชุมครอบครัวของเองเลยเรียกมันมาให้หมดทั้งครอบครัวเลยนะ
เรียกมาทำไมครับพ่อหมอ
เอ้าบ้าก็เรียกมาสารภาพให้ทุกคนพูดความจริงไง
เออ อืม
โดยเฉพาะเองเนี่ยคนแรกเลยที่ต้องสารภาพบอกลูกบอกเมียไปให้หมดตรงๆเลยนะมีปัญหาเรื่องกระตังเนี่ยไม่มีปัญญาใช้หนี้แล้ว
เฮ้ย เออ เอาบอกไปทำไมอะพ่อหมอ
เอ้าก็เองจะมาอมทุกข์อยู่คนเดียวทำสวรรค์วิมานอะไรอ่ะจนจะลงนรกไปคนเดียวแล้วอ่ะบอกให้ที่บ้านเองรู้จริงๆอ่ะว่าบ้านเองน่ะมันตูดขาดแล้วต้องช่วยกันแก้แก้คนเดียวน่ะมันไม่ไหวแล้วต้องยอมจมให้ลงกันสักทีอย่าไปฝืนรู้ไหม
เออ โอ้พ่อหมอฉันกลัวบ้านแตกอะอีแจ๋วมันจะไม่ยอมมาแถมด่าฉันหูชาอีกอะดิ
คาถาข้อแรกเลยนะเองเนี่ยต้องกล้ากล้าที่จะต้องเผชิญหน้าเผชิญหนี้แล้วก็เลิกกลัวเลิกอายได้แล้วเองน่ะต้องกล้าพอที่จะก้าวข้ามกำแพงแห่งความกลัวออกมาให้ได้ก้าวแรกอ่ะมันจะยากเสมอแต่เองอ่ะต้องกล้าเข้าใจไหม
เออมันจะได้ผลจริงๆนะ
เออสิวะอย่าถามมากเองรีบกลับไปแล้วลงมือทำพรุ่งนี้นะกลับมาเล่าให้ข้าฟังผลเป็นยังไงแล้วข้าจะให้คาถาข้อที่สองเองต่อไป
สิบวันเห็นผลเลยจริงๆนะพ่อหมออย่ามาขายฝันลมๆแล้งๆกับฉันนะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปโปรดติดตามกันต่อตอนหน้า